ชีวิตต้องเดินต่อ อย่าไปท้อไปกลัวอะไร อุปสรรคขวากน้ำทิ่มแทงแทบตายจะฟูมไฟให้ใครมาช่วยตัว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมขออนุญาตถอดแมสก่อนนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ วันนี้เนี่ยผมจะ พูดเรื่องราวนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ เอ่อสถานการณ์โควิดที่มันเกิดขึ้นนะครับ สถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบหลายอย่างนะครับ เดิมทีเนี่ยนะครับทางมูลนิธิของสยามนนทบุรีแล้วก็วัดราชประคองธรรมเนี่ยก็ทำโครงการร่วมกันด้วยโครงการบ้านหลังสุดท้ายนะครับ เราก็จะทำการทำงานศพผู้ยากไร้นะครับ คือผู้ยากไร้ที่เสียชีวิตแล้วไม่มีเงินดำเนินการเรื่องของศพนะครับ ก็เราก็จะดำเนินการให้ตั้งแต่เริ่มรับศพฟรี บริจาคโลงฟรี แล้วก็เผาและสวดให้ฟรีนะครับอ่าตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของโควิดเนี่ยมันทำให้มีผู้เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยหลายราย และเราก็เห็นกระแสดราม่ามากมายในในโซเชียลว่าวัดไม่รับ ผู้ป่วยโควิดนะครับ ไปดำเนินการฌาปนกิจให้ตอนนี้ผมต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยทางมูลนิธิสยามนนทบุรีร่วมกับวัดราชประคองธรรมโดยหลวงพ่อนะครับ พระครูกิตติวิทยาภรณ์เนี่ยนะครับ ก็บอกว่าโอเค ถ้าเกิดว่าวัดไหนไม่รับในเคสที่มันเสียชีวิตจากโรคโควิดเนี่ยนะครับทางวัดราชประคองธรรมกับมูลนิธิสยามนนท์เนี่ยเรายินดีที่จะดำเนินการให้นะครับ โดยออยู่ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยก็คือโอเคไม่ทำให้การแพร่กระจายนะครับ เนื่องจากเรามีเตานะครับในการเผาเนี่ยด้วยอุณหภูมินะครับประมาณ เก้าร้อย องศานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เชื้อโรคอะไรก็อยู่ไม่ได้แล้วล่ะนะครับต้องบอกว่าเรามีขั้นตอนก็คือเราไม่ได้ให้ไม่ได้ญาติขึ้นไปบนบนเมรุเผาโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการอ่ะโยงสายสิญจน์มาข้างข้างล่างศาลาพระสวดห่างประมาณสัก ห้าหก เมตร สิบ เมตรนะครับ ก็สวดแป๊บเดียวแล้วก็เผาเลยนะครับ ก็คือสวดเป็นพิธีนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการฌาปนกิจเลยนะครับ วันนี้ นะครับวินาทีนี้ต้องบอกว่าความยากลำบากของของหลาย ๆ อย่างมันเกิดขึ้นมาเราต้องช่วยกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ยังมีเรื่องของการรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วไปส่งโรงพยาบาลสนามนะครับ เราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตามภาพที่ขึ้นนะครับ เราทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นชุดปฏิบัติการนะครับ ของของเรานะครับ ก็คือเป็นรถปฏิบัติการพิเศษขออนุญาตถอดแมสนะครับผมนะครับ เป็นรถนะครับปฏิบัติการพิเศษในการรับส่งผู้ป่วยนะครับ แล้วก็มีการอนุญาตนะครับ เราก็ร่วมกับสปช.สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติก็คือทีมสกอตเดิมในปีที่แล้ว รถคันนี้นะครับก็จะถูกซีลนะครับ ท่านจะเห็นนะ รถคันนี้จะไม่ถูกการสัมผัสนะครับ ก็จะถูกซีลไม่หมดว่าตรงแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยซีล แล้วก็ผู้ป่วยที่เราไปรับเนี่ยก็จะนั่งตามเบาะตามตำแหน่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ถ้าเกิดว่ามีสี่ราย ถ้ามีแล้วก็ ผู้ป่วยที่ติดโควิดเนี่ยจะไม่ได้สัมผัสกับเจ้าหน้าที่เรานะครับเพราะเจ้าหน้าที่เราจะใส่ชุด พี พี อี นะครับแล้วก็ไม่มีการเปิดไม่มีการคุยกันนะครับไม่มีการคุยกันคุยกันผ่านโทรศัพท์เท่านั้นนะครับเราจะมีเบอร์คนขับ เบอร์คนขับเบอร์คู่สายนะครับที่ติดไปกับรถนะครับอ่ารถคันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นรถที่ เราเดิมเราใช้รับผู้ป่วยทั่วไปอยู่แล้วเราช่วยสาธารณกุศลมาตลอดเป็นโครงการบ้านหลังสุดท้ายนู่นนี่นั่นนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยสถานการณ์เปลี่ยนเราก็เอามา ใช้ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดนะครับแล้วก็รับศพผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโควิดมามาดำเนินการเผาที่นี่ด้วยนะครับจะเป็นรถคันนี้คันเดียวนะครับส่วนรถรับผู้ป่วยทั่วไปเนี่ยจะเป็นรถอีกคันหนึ่งก็คือรถ พยาบาลอีกประมาณสามคันที่เราใช้รับผู้ป่วยทั่วไปไม่เกี่ยวกับโควิดเลยนะครับยังไงก็จะชี้แจงนะครับป้าเดี๋ยวเราไปดูคือเตาเผานะครับอ่ะนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอ เรานำศพมาอ่าเรารับศพผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโควิดมาถึงวัด นะครับพอมาถึงวัดปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจ้าหน้าที่เราจะใส่ พี พี อี ตลอดเวลานะครับจนนำโลงใส่เข้าไปในเตานะครับซึ่งมีอุณหภูมินะครับพอเปิดเปิดระบบปุ๊บเนี่ยเราจะมีอุณหภูมิในเตาประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน องศานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โหเชื้อโรคมันไปตายตั้งแต่ร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนและเก้าร้อยองศาเนี่ยเราจะเผาอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับจนจนเสร็จไม่มีการเปิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนในการเผาของเราเนี่ยค่อนข้าง ผมว่าปลอดภัยนะครับปลอดภัยมากนะครับมากนะครับแล้วก็เราก็จะใช้ขั้นตอนแบบนี้นะครับส่วนญาติ ญาติของ ผู้เสียชีวิตเนี่ยเราจะไม่ให้ขึ้นมาโซนนี้เลยเราจะให้อยู่ด้านล่างตรงนู้นนะครับหน้ากระได นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รับรองครับปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ไม่มีการแพร่เชื้อหรือว่าอะไรต่างๆแน่นอนนะครับเราเราทำด้วยความรัดกุมแน่นอนนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวลองเราไปสัมภาษณ์หลวงพ่อกันว่ามันเกิดโครงการนี้ขึ้นมาได้ไงนะครับนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมได้มานะครับมีโอกาสได้มาเข้าพบหลวงพ่อนะครับแล้วก็จะมาสอบถามเรื่องราวนะครับที่ตอนนี้มีเรื่องของ ผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโควิดและไม่ไม่มีที่ไม่มีวัดที่จะเข้าไปทำฌาปนกิจศพนะครับตอนนี้ก็ได้ความเมตตาจากหลวงพ่อนะครับอยากถามความรู้สึกหลวงพ่อครับว่าตอนนี้ทางวัดมีความพร้อมขนาดไหนครับหลวงพ่อ
อ๋อตอนนี้ทางวัดเราพร้อม ที่จะช่วยสงเคราะห์
ครับ
ศพ
ครับ
ญาติโยมที่ เป็นโรคโควิด
แล้วเสียชีวิต
นะ และเสียชีวิตเนี่ยจะนำมาเผาที่วัดเรา
ครับผม
ทางวัดเราจะ จัดการพิธี ฌาปนกิจศพให้
ครับ
โดยไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเจริญพร
โอ้สาธุครับก็แล้วก็อีกโครงการก็คือตอนนี้ทางมูลนิธิแล้วก็ร่วมกับวัดลาดประคองธรรมนะครับก็ได้รับส่งทีมนะครับไปช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดโควิดและ ไม่มีรถที่จะไปรักษาเราก็ส่งทีมเพื่อนำไปโรงพยาบาลสนามนะครับตอนนี้ต้องสอบถามหลวงพ่อว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ เรื่องของการแพร่เชื้ออันนี้ยืนยันให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าว่าเราเราควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของเรามีเตาไร้มลพิษ
ครับ
ไม่ต้องกลัวเลย
ครับ
นะแล้วระบบ ระบบการจัดการของเราดีมากเพราะเราร่วมกับมูลนิธิ
ครับ ครับ
นะ เรามี
ครับ
บุคลากรของเรา
ครับ
ที่ที่จะป้องกันโรคนี้ได้โดยตรงเลย
ครับผมก็เราปลอดภัยนะหลวงพ่อนะเพราะว่าผมก็ต้องบอกก่อนว่ากลัวกลัวเรื่องกระแสต่างๆที่จะมาบอกว่าเอ้ยวัดมามีความพร้อมแค่ไหนมาทำอันนี้เราต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับโดยผมเองก็ต้องบอกยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าทางทางทีมของมูลที่สยามนนทบุรีและวัดลาดประคองธรรมเนี่ยนะครับมีความพร้อม
ปลอดภัย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ก็กราบขอบคุณหลวงพ่อมากครับ
สาธุเจริญพร
โควิด สิบเก้า ไม่มีวันจะทำให้เราตายแค่เธอดูแลใส่ใจตัวเองและครอบครัว กักกันตัวเองสิบสี่วันถ้าเธอนั้นเข้าไปโซนอันตรายเธออย่ามัวชะล่าใจ โรคนี้มันติดกันไว้ ที่ผ่านมาเป็นเพราะว่าเราไม่เคยสนใจ จึงต้องเสียใจ ในวันนี้